ไอ้หนูมีหนู
ก็เออไงเนี่ยมีหนูกับแมวเดินตาม
รักแต่ดูอีนุก เอ้ยเอ้าแมวมาจากไหนอะ มันเล่นยังไงวะ
ได้
อ๋อ
ตัวมันเบาๆดีไม่ใช่กระโดดยาก
ใช่ตัวเราเบามากเลยเบาเบาวิวเลย
ใช่ไหม มึงเทียบกับเกม obby เกมอื่นดิแบบไม่ไหวอ่ะ
ตัวเรามันจะหนักๆหน่อย เฮ้ยเอาเว้ยมันจะไปยากอะไรวะ
เฮ้ยโอ้ จะถึงอยู่แล้ว
โง่จริง แกนี่มันโง่จริง
มันแบบอีกกระโดดอีก
อ้า เป็นหนูเฮ้ยหนูกูเป็นหนู
เฮ้ยดิมเป็นหนู
เฮ้ยมี skill ด้วยหนูเฮ้ยมีแมวเฮ้ยแมว
เทอรี่คืออะไรวะ
เคอรี่คืออะไรไม่รู้เป็น skill หนูเป็น skill
อ๋อกดแล้ววิ่งเร็วมั้ง ไอ้เหี้ยมันต้องวิ่งหาของแดกอ่ะไม่งั้นหิวตายเว้ย
เอาเหรออ๋อ เฮ้ย
มึงเห็นฮังกี้ป่ะ
เฮ้ยนุกตัวไหนวะ มึงนี่มันหนูเหมือนกันหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มึงตัวไหนเนี่ยแม่ง
เฮ้ยแมวแม่งไล่จะเด็ก มาดีแมวงู
เฮ้ย ชีสก้อนนี้เป็นของกูไอ้สัตว์
เฮ้ยหนูแมวติดโต๊ะว่ะเฮ้ยแมวติดโต๊ะไม่ติดแล้วไปดีกว่าเยอะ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 
ยำยำยำ เออ ยำยำยำ
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
แดกของกูก็เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ให้
เฮ้ยไอสัตว์มีหนูมาแย่งอาหารกูเหี้ยหนู
เฮ้ยกูเองดิ
ไอหนูเหี้ยกูรออยู่ไอ้สัส
กูเองแหละ
ไอหนูเหี้ย
เหี้ยมึงตัวไหนวะเนี่ยกูปีนไม้กวาดอยู่โอ้ไอสัตว์แล้วอยู่ดีก็มีคนปีนกันสามสี่คน
โอ้ยเหี้ยปีนไม้กวาดกันเป็นสิบตัวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกินงำงำงำ งำงำงำ
ยำยำยำ
เข้าท่อเอาใครหวัดดี หวัดดีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนุกยืน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอีแมวงู
ไอ้เหี้ยกูเป็นแมวกูปวดหัว หนูมันเยอะไปหมดเลยไอ้เหี้ย
หนูเยอะมากเลยนะเนี่ย
มึงดูแมวกูเจอแล้วเนี่ย
บ้านเชียนี้หนูเยอะมากเลย
แมวยอมแพ้แล้วอ่ะ
แมวบอกกูไม่จับหนูกูเป็นเพื่อนแมวกูเป็นเพื่อนหนูดีกว่า
กูอยู่แมวเนี่ยอันนี้มึงปะเนี่ย
เออกูอยู่นี่
เนี่ยกูกันอ้าว
เอ้าแมว โอ้ด่านเดิม
เฮ้ยกูก็หนู ชีสกองเป็นของกู นำนำนำ
ดูแมวดูแมวหน้างู ไปเล่นกับแมวเฮ้ยยืย ไอ้นุ๊กดูแมวเฮ้ย
เอาอีกแล้วแมวนิ่งอีกแล้วอ่ะ
กิน นี่คือ
กูไปเล่นกับแมวดีกว่า สงสารไอ้เหี้ย แล้วแมวเป็นเหี้ยอะไรไม่เดินอ่ะ
แมวช็อกอะดิ
เฮ้ย หนูมาหยามถึงทุ่งนาเนี่ยเดินหน่อยเถอะ
ไอ้นุก นี่มันถาดขี้แมวนุกลองไปใกล้
อี
เฮ้ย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 
อะไรวะเนี่ยมึงแน่เลยดิวิ่งตามูตูด
ก อยู่ใกล้แมวเว้ยแล้วแม่งหันหน้ามากูตกใจ กูขึ้นข้างบนนี่ก่อนดึง มึงว่าหนูกับแมวจะเป็นเพื่อนกันได้ปะวะ นี่ไงเราทำให้เห็นแล้วไงนี่ไงเกมนี้ไงทำให้เห็นแล้ว
เหมือนมันติดอะไรสักอย่างมากกว่า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแมวหน้าแม่งหน้าเหมือนผีเลยนุก ไปเนี่ยย้อนงั้นงั้นงั้น ยำยำยำ
ทำไมมันไม่ไล่จับวะ
ไอ้สัตว์หนูตัวอื่นแม่งก็แย่งชีสกูจังเลยไอ้
กูเองแหละเมื่อกี้นำอ่ะเมื่อกี้กูเอง
เว้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเหี้ย ไอ้นุกแมวออกมาแล้ว
ไอ้ดีมึงปีนขึ้นมาข้างบนตรงนี้เนี่ยบนโต๊ะที่กูอยู่อ่ะ
กู
มันมีชีสอยู่เว้ย
อุ้ย
มึงอยู่ไหนวะไอ้นี่มันคือมึงปะเนี่ย
อุ้ย กูอยู่หลังตูดแมวโอ้ยโอ้ยจึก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 เอ้ย speed speed เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอากูนุกมันจะเอากูเฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นมันเดินไล่
เฮ้ยเฮ้ยกูทำอะไรมึงเฮ้ย
ไล่มึงตัวเดียวด้วยนะ
ไอ้เหี้ยอะไรกูตัวเดียวด้วย เฮ้ยไปเอาไปยังตามกู
เฮ้ย
ปืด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 
ไอ้ดีมกูมาเดินเป็นเพื่อนมึงแล้วดีม
กูกินชีสก่อนบืดบืดบืด
ตัวไหนวะไอ้เหี้ยงง
บืด บืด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 กูซิ่งอยู่ไงนุกกูซิ่งอยู่กูซิ่งกูซิ่งอยู่
จริงอยู่
บืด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 ไอ้โง่ไอ้แมวโง
เออมันไล่กูเรื่องไม่ถูกอ่ะ
่ โอ้โหสุดยอดเลยนุก เอาตรงเลยนุก
เอ้าเอ้า
เรา เล่นทำเหี้ยอะไรวะ ใช่ไหมเราไม่ได้ทำควย
ไป
เราไม่ได้ทำควยอะไรวะ
บอกหวยอย่างนี้นี่เอง
โอ้โหนุก โอ้
ปกติอ่ะมันไม่เคยอยู่บนนี้เลยเว้ยดิม เดินเข้ามาดิ ปกติมันจะอยู่บนพื้นเว้ยแป้งอ่ะ perfectly fry ว่ะเฮ้ยแล้วใครหยิบของกูอ่ะ
กูเอง
เสือกไอ้เหี้ย ยุ่ง
อ้าวนุกแม่งตกถังขยะตายไปแล้ว
ก็สึกหยิบแย่งกูหยิบทำไมอะงง
กูหยิบไอ้นุกกูหยิบมันไม่ขึ้นอ่ะ กูหยิบมันไม่ขึ้น
นี่แปะ เดี๋ยวนะเป็นไฟล์มันต้องแปะตรงไหนวะเออนี่
นุกแป้งดำปี
<laughs> เฮ้ยมึงไม่เอาขนมปิดหน้าเหรอ อีวีน
แป้งดำปี
จะเสิร์ฟอย่างนี้ไม่ได้ อะไรเนี่ยทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมิสปินมิสปิน
โอ้ยดีมลงพื้นแล้วเนี่ยไปเร็ว
ไม่เป็นไรนุกลงพื้นแต่เราย่างเชื้อโรคก็ตายหมดแล้วจริงๆ
นี่ไงย่างย่างเออย่าง
อ๋อ เราอู้เฮ้ยนุกจานเป็นไรอะ
กูถือจานอยู่ไว้แล้วมันไม่หยุดหมุนตะกี้กูวางไม่ได้สัส
เออ มันหมุนยังไงวะ
ไม่กูแค่ขึ้นมาเฉยๆมันหมุนเองอ่ะ เฮ้ยได้แล้ว วางวางวาง
เฮ้ย
เป็นฝ่ายกูไหม้หมดเลยไอ้เหี้ย ทอดแล้วก็ไม่ทำต่อพวกมึงเนี่ยเว้ย
ไอ้นุกเป็นไฟชาโคไง เป็นไฟชาโคนุก
นี่ออเดอร์
นุกเป็นไฟชาโคกินไหม ไอ้นุก
<laughs> ไม่แดก
เฮ้ยทำไมมันหมุนแรงขนาดนี้
เฮ้ยแล้วทำไมขากูเป็นเนี่ย
ทำไมมันหมุนแรงขนาดนี้วะมึงดูดี
ใช่ไหมกูบอกแล้วมันหมุนเองเว้ยแค่มึงขึ้นมา
นุกพี่นุกเมนูใหม่
อะไรครับเนี่ย
วิดำเลย ดำปีเลยนุก
เสือกไอ้สัตว์เออ
นุกกูกันละอุ้ย เฮ้ยจามมันมีแม่เหล็กเหรอวะไอ้นุก
แล้วกูถามหน่อยมันจะวางไส้ยังไง
นี่ นี่ ไอ้นุกไอ้หนู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจับ
มันฆ่าหนูยังไงวะตอนอ๋อ
เฮ้ยมันจับนุกเมนูใหม่เว้ยนุก
มึงหยิบมันเป็นลงถังขยะนี่
นี่หนูทอด
มันจะทอดหนู
หนูทอด
ไอ้เหี้ยแล้วทอดได้เลย
เฮ้ยทำไมหนูมันเยอะจังวะไอ้นุกหนูเยอะจังไอ้นุกเฮ้ยนุกกูเสิร์ฟได้แล้วมึงดู เฮ้ยนุก
ไม่เลยแบบนี้
มึงดูกูมึงดูกูมึงดูกูนะ
โอ้ยหมุนติ้วเลย
อยากกินหรือเปล่าเฮ้ยนุกเฮ้ยคนนี้อยากกินคนนี้อยากกินเอาไป
เออ
เฮ้ย มันกินด้วย
อร่อยไหมอร่อยไหมรีวิวปะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้
เอ้ยนั่นมันเอ้ยแต่เราได้ตังค์อ้าวไอ้เหี้ยตังค์
โหต้องไปแคชเชียร์เลยโคตรโหด
นี่
เพจเฮีย
วา ง เฮ้ยนุกกูได้2 บาท กูหยิบแมวไม่เอาแมวไปไหนอะเอ้าเฮ้ยแมวหายเอ้านุก
เฮ้ยเอาหนูแดกเป็นไฟ charcoal ดีดีดี
<laughs> เป็นไฟชาโคด้วย
เฮ้ยดีมนี่ไงกูทำเนื้อ
เฮ้ย
charcoal ไว้
นุกแมวมันดื้อยังอะ
โหไม่ให้มึงจับหรอก
แมวต้มแม่ง
แมวต้ม
<laughs> แมวต้ม
ไอ้ดีมมึงดูหนูที่มึงทอดไว้
โอ้ยหนูดำเลยเอ้ยหนูนะหนูนะ
ไอ้ดีม
เฮ้ย ยังไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน ไอ้นุ๊กมันยังไม่ตาย
ไอ้ดิหนูทอดมึงมันยังไม่ตาย
ซึม โอ้โห มึงต้องแช่นานกว่านี้
ดำขนาดนั้นยังไม่ตายอีกอะ
ดำปีเลย
แต่วะ
ดำปึ๊ดเลย
เนี่ยมึงจะสั่งของมาทำเพื่ออะไร แม่งโคตรเปลืองตังค์เลย
เฮ้ยเฮ้ยนุ๊กเรามาดูตารางที่คนเขาสั่งอาหารกันดีกว่านุ๊กมันนี่ เขาสั่งไอ้นี่ใช่ไหมเฟรนช์ฟรายใช่ไหมแต่เราจะให้หนูเขาไว้
ไหน มึงก็วางใส่จานด้วยเลย
เอ้ยจานนี้นุ๊กกดจานมาดิกดจานมาดิ
นี่กูเรียกจานออกมาให้แล้ว มันไม่น่าอยู่ว่ะไม่ใช่ของกิน
หนู เฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายหนูไม่ตาย
มันไม่ตายว่ะดิมมันไม่ตายว่ะ
ดำ ไอ้หนูอะไรวะหนูอึดด้วยกันเอาไป
อ่ะแล้วแป้งกูหมดแล้วตอนเนี้ย คุยเหอะ นี่เบอร์เกอร์ชีสดิม
เฮ้ยเย็ดแค่มึงอะไรอันไหนคือแป้งวะ เฮ้ยนุก
ไม่มีแป้ง
double นี่เลยนุก
แป้ง
double เลย กูจะหย่อนมันลงไปละเรียบร้อย
วาง ได้ป่ะ
ไม่รู้ว่ามันคือ
เสิร์ฟ
นุกเมนูร้านเราเว้ยนุกเรามีอันดิบด้วยนุกดิบสุกแล้วก็ไม่
โอ้โห นี่ไงสามระดับ
สามระดับเลยลูกค้าอยากกินแบบไหนลูกค้าแดกได้เลยนะอ๋อเยี่ยมมึงทำอาหารลูกค้าล่วงได้ไงน้อง
เบอร์เกอร์ทีเว
นี่ มาสเตอร์ชีฟ
เบอร์เกอร์ทีเวมันไง
อร่อยดิอูมามิ จะอ้วก
จะอ้วก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่จ่ายตังค์ด้วยแม่ง
ไม่จ่ายตังค์เลย เฮ้ยมีคน
กูเจ็บยังไงสัตว์
ไอ้หนูมีคนสั่งเป็นไฟเดี๋ยวกูต้มให้มันก่อน เป็นไฟเขาเรียกต้มเหรอ
ทอดไอ้เหี้ย ลำบากตรงมันหมุนอ่ะ
เฮ้ยกูเตะชีสเพื่อนกระเด็นเลยนุ๊ก
มันหมุนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เว้ย
พลังทั้งจักรวาลนุ๊กโอ้โอ้โอ้
โอ้
ไม่หมดเลยสัตว์เลย
อ่ะกลัวแป้งมาแล้วดิม
นุ๊กกูต้องการจานเฮ้ยนี่ไง โอ้โห สัตว์เลย
ส่งแป้งแบบ hardcore
ไอ้เหี้ยร้านอะไรวะเนี่ย
เอ้า ใครหยิบเป็นไฟกูไปไหนอีกแล้ว
ของกูจะไปให้ลูกค้านี่คนนี้นี่นี่นี่ มึงกินให้อร่อยเลยตกพื้นหลายรอบแล้ว ยี่
อี
อร่อยไหมเนี่ย
อีว่ะ
สรุปมันอร่อยปะวะไอ้นุกหนูฆ่าแป้งไปแล้ว เราเอาเงินเข้าแคชเชียร์ เฮ้ยนุกกูขายได้9แล้ววะ9 บาทแล้ววะ <laughs> มันจะดิ้นอะไรนะกว่าไอสัตว์เอ้ย มึงดิ้นอะไรวะมึงดิ้นอะไรวะฮะ
วางไอ้เหี้ยวางยังวางไม่ได้เลย โอ้
มันดิ้น
แล้วใครหยิบของกูไปอีก
มันดิ้นนุกมันดิ้นมันดิ้น ไอ้นุกว่าสิ่งเดียวที่เราทำให้ลูกค้าได้คือเฟรนช์ฟรายเว้ย
เนี่ย เป็นไฟ
อย่างอื่นจะทำให้มันกินไม่ได้เลย เฟรนช์ฟราย charcoal มาเวล อ้าวเป็นเฟรนช์ฟรายไม่ติด
นี่มึงเอาเป็นไฟไปกับจานนี้ดิโอ้โหมันติดอะไรอ่ะ
อ้าวนุกเฟรนช์ฟรายกูมันอ้าว นุกเฟรนช์ฟรายกูไม่มีกาว ติดดิ
กูลุ้นอยู่ว่ามึงจะเอาไปวางจานกูได้ไหม
นี่นุกได้แล้ว
เฮ้ยนี่มึงดูของกูล้ำกว่า
อะไรวะ
มึงดูใครจะใส่เป็นไฟมาแบบนี้มึงดู
เฮ้ยไอ้เพื่อนแม่งทำเฟรนช์ฟรายมาอย่างดีเว้ยนุกแต่กลัวเฟรนช์ฟรายที่เป็น charcoal ไอ้เหี้ยนี่เป็นไรอะล่วง
อ้วก
เพื่อนบอก what the fuck ไอ้นุกมึงมานี่นุกมึงมานี่มึงมาตรงกูแป๊บมึงอยู่หลังมึง
อ้วกแตก
มึงมานี่นุก มึงมองไปข้างบนดิ
ทำไม
ทำไมเป็นไฟมันอยู่บนนั้นวะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ทำไมมันมั่วได้ขนาดนี้วะเกม
กริวกริวกริว ไอ้ทีมตรงนี้ก็มี
อะไรวะอุ้ยเอากระเด็น
เงยดู เงยหน้าดูดิ
เอาใครเอาขึ้นไปบนนั้นวะ นุกมันต้องเป็นฝีมือของหนูแน่ๆเลย โอ้โห
เฮ้ยเบอร์เกอร์จะไหม้แล้วนี่กำลังดี
นี่ เฮ้ยนุกนี่
บอกเลย จานนี้ต้องเป็นจานที่อร่อยที่สุด
นุกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มึงให้กูวางแป้งก่อนดิมึงเห็นแป้งหมุนไหม
อ๋อ แบบใหม่ไงนุกเนื้อประกบแป้ง นุกเนื้อประกบแป้งนุกโอ้โห ลูกค้าชอบกูบอกเลยเอาเนื้อเหลือเดียวเหรอ
เฮ้ย ได้นะเนี่ย
มึงยังกล้าเรียกว่าได้เหรอวะ มึงยังกล้าเชื่อว่ามันได้เหรอวะไอ้เหี้ยสภาพ ไอ้เหี้ยมันยิ่งกว่าขี้อีกนุก
ได้นะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนุกเดี๋ยวกูจะล้างเอา
เฮ้ยมึงยกขึ้นมากูจะใส่ผัก
นุก มันยกไม่ได้นุกกูปรับมุมไม่ได้มันปรับไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะใส่แบบ
เฮ้ย
น้ำปลา
ติดด้วย
Genius
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดิกูบอกเลยก้อนเนี้ยอร่อยที่สุด
เฮ้ย โอ้โหก้อนนี้มันขี้ชัด เฮ้ย โอ้มีเสียงแม่เหล็กนุก เสียงแม่เหล็ก นุกอีกชิ้นหนึ่ง
เสียงแก๊กแม่งดังที่หายเลย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้
โอ้โหไอ้นุก MasterChef ต้องข่าววะละวะเลยนะเนี่ย
ไปเสิร์ฟดิ
ใครต้องการเบอร์เกอร์มึงหรือเปล่า
นี่ไงเนี่ยมันอยากได้หลายชั้นเนี่ยหลายชั้นเลย
อุ้ยนุกโอ้โหยิ่งกว่าตึกอีกเอาไปอ๋อ อุ้ยอุ้ย ว่าไงครับคุณลูกค้าอร่อยไหมฮะอ๋อ
โอ้โห
ว่าแต่เรา มาเล่นทำไมวะ
เราต้องการจะเป็น MasterChef
เรามาเล่นทำไมกันนะ
กูว่าเรมแนน
มานุกไป เอาเป็นว่าเราก็ขอปิดคลิปกันแค่เท่านี้แล้วกัน